สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ทุกคนคะ วันนี้ตุ๊กซ่ามีโครงการดีๆ ที่จะนำเสนอนะคะ เป็นโครงการเกษตรอทิตยาทรนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ว้าวไหมล่ะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ประทานชื่อแก่โครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์นะคะว่าซแรย์อทิตยา ซแรภาษาเขมรแปลว่านาค่ะ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดก็คือว่านาอาทิตยานะคะ ทั้งซแรย์อทิตยาและก็ศูนย์เรียนรู้การเกษตรอทิตยาทรนั้นนะคะ เป็นโครงการในพระราชดำรินะคะ ภายใต้การดูแลของโครงการเกษตรอทิตยาทรค่ะ พร้อมกันนี้ประธานสัญลักษณ์แก่โครงการเกษตรอทิตยาทรซึ่งประกอบด้วยตัวอักษรอสีม่วงนะคะ เป็นสิ่งแทนพระองค์ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ที่ทรงเป็นศูนย์รวมใจของเกษตรกร ล้อมรอบด้วยลายกนกที่เล่นลวดลายให้เปรียบเสมือนพลังแห่งอาทิตย์ค่ะ แล้วก็รวงข้าวสีทองเป็นรูปหยดน้ำแสดงถึงความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาการเกษตรให้รุ่งเรือง หยดน้ำแสดงถึงความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์เปรียบเสมือนน้ำพระทัยของพระองค์ที่หยดลงบนแผ่นดินนั้นให้เจริญงอกงาม ซแรย์อทิตยาโครงการเกษตรอทิตยาทรนะคะ พระองค์เจ้าอทิตยาทรนี้นะคะ เป็นหลานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เป็นลูกสาวของพระน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะคะ ซึ่งจะเป็น เอ่อ มีฉายาว่าเจ้าหญิงผู้ไหว้ประชาชนค่ะ ทุกคนค่ะ แต่พระองค์ท่านก็จะแบบ เอ่อ เรียบร้อยนะคะ ไม่ค่อยเป็นข่าวก็คือจะปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะ เป็นตัวแทน เอ่อ ช่วยเหลือประชาชนนะคะ เป็นหนึ่งในพระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์จักรีค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจตุ๊กซ่าเหลือเกินนะคะ นั่นก็คือ โครงการซแรย์อทิตยานะคะ ขอเชิญท่านพบกับต้นคริสต์มาสและของตกแต่งรูปแบบ Christmas Village ในเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานกิจกรรมในพื้นที่อาคารที่พักรับรองของโครงการค่ะ ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าไปเยี่ยมชมโครงการซแรย์อทิตยาพร้อมถ่ายภาพกับมุมสวยๆ หลากหลายมุมได้ตั้งแต่บัดนี้นะคะ ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โครงการซแรย์อทิตยาอ่างเก็บน้ำอำปึลนะคะ ตำบลเทนมี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดโดยเว้นระยะห่าง เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์เจล และสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะ คริสต์มาสซแรย์อทิตยาโครงการเกษตรอทิตยาทร ตอนแรกดิฉันนึกว่า เอ๊ะ นี่สุรินทร์บ่แมนบ่แมนสุรินทร์อีหลีเหรอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เมืองนอกนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์เมืองไทยค่ะ เมืองไทย ดูสิคะ โอ้ยต้นคริสต์มาสสวยมากนะคะ มีตัวเบลอเลยค่ะ น่าไปถ่ายรูปมากๆนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ประดับแสงไฟ โอ้ โอ้โห มีซานตาคลอสวิว Merry Christmas and Happy New Year นะคะ มีสุนัขทรงเลี้ยงด้วยนะคะ <laughs> หมูกระทะนะ <laughs> น้องน่ารักมาก รอต้อนรับอยู่นะคะอู้ดูสิคะ Jingle Bell Jingle Bell โอ้เหมือนแบบโอ้บรรยากาศดีนะคะ การท้องทุ่งนานะคะ เรียนเชิญทุกคนนะคะ วันหยุดยาว ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมก็ไปเที่ยวที่สุรินทร์กันค่ะ ใกล้ๆนะคะ สุรินทร์อีสานใต้บ้านเฮาค่ะ ซแรย์อทิตยา น่าไปมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรที่ดีๆ เกี่ยวกับพระราชวงศ์ไทยนะคะ ในราชวงศ์จักรีที่ Amazing Amazing แปลกๆ น่าสนใจก็จะ มานำเสนอทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ